นั่นน่ะ แดง
ยิงอะไรอย่างนั้นนะ มันยิงอะไรได้เลย
อยู่เด้อ
หืม คนแล้วมันต้องใส่น็อตใหญ่ได้ยิงมันต้องมีน็อตตัวยาวๆยิง ตอนนี้ยิงมาได้ตอนนี้นะ
ยิงตัวเล็กเนี่ยกลาง
ว่า ฮะ
เนี่ยเล็กอยู่บ่
ต้องเอากิ่วมาใส่แล้วนะ เป็นน็อตยาวเลย น็อตคำเลย มามาครับมาต่อไปจะทุ่มนะครับพี่น้อง
จะทุ่มแล้ว
ได้เวลาไล่แล้วบ่
สองทุ่มยี่สิบค่ะ
ซอยว่าขนาด
สองทุ่มยี่สิบ
ต่อมาแล้วโลด
นะขึ้นป้ายสองทุ่มยี่สิบนะทุกคน
สองเมตรที่หก
ยักเรียน
นะมังกรนะเขานะคะสวยมากเลยนะคะบ้านนี้อยู่แล้วรวย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามแผ่น
มีโชคมีลาภนะทุกคน
สองเมตร สามแผ่นพวก
นะคะก็ไม้ฝาเชอร่านะก็ยังติดอีกนะทุกคน
ครับ เอาเท่าไรแผ่นนะอย่าสื่อเพี้ยนเลยนะ
เออเนี่ยมัน
เนี่ยโพะนะวันนี้ได้โพะมาตัดนะ
โอ้ยนะ
เราเนี่ยไม่ไม่ได้นะผู้หญิงนะ เอฟซี
อันตัดแผ่นเดียวก็ยังยากเราจะตัดรถสามหมดอ่ะ
มันอันตรายนะทุกคน อ่าต้องให้ผู้ที่มีประสบการณ์นะทุกคนนะ อ่าเพราะว่าไม่ใช่งานแนวเรานะ
โอ้ยังไงมา ฮะเอา
สามรอด
สร้างว่าเดี๋ยวสู เอาลบก้อนสัน เอา
อืม
พอใจเลยยัง จ้างก็พอเห็นเขาหลีคักปานนี่นะ
ต้องใช้ตอนไปเล่น
โอ้สวยนะสวยมากเลย
อันนี้ก็สีแดง
มันเข้ากับสีไม้ฝาเชอร่านะ
สีแดง
อืม
เดี๋ยวเรามันสั่นมันแน่นไปละหายเฮียเลย เอาน็อตเน่า
ยิงนี้
เชื้อรานี่ก็เปลี่ยนสีได้นะ
ใช่ค่ะ เอาสีมาทาได้ถ้าอยากเปลี่ยนสี
ถ้าไม่ซีเนี่ยตัวนี้ก็ใส่ได้ กี่เดี๋ยวดิจะกี่เดี๋ยวดิ กี่เดี๋ยวแต่ก่อนเขาตัดก่อนเขาไป วันนี้กี่ปีน้ำเงินมัน กี่ว่าตั้งจึกเลยบอกเขานะเอาโหลดตั้งจึกเลย เออตั้งเลยเลยบ่แม่นเงินเฮานะโอ้ยเงินข่อยไม่บอก
<laughs> โอ้บ่แม่นเฮือนเฮา
เหนื่อยทั้งปีฉันละเซ็งเต็มทีจะให้ดีคืนนี้ต้องมีเมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อัน
บอกเลยจะไปร้องกดดันแก
โอ้ยเว้า ส่วนซับนี่ก็เปลี่ยนหัวสว่านหมดได้นี่
เดี๋ยวเนาะมันมีมา
อันนี้เป็นการถ่ายทอดวิชานะ
นี่เนาะ
เรียกว่าได้ได้ประสบการณ์จริง เรียนรู้จริง ลงมือทำจริงด้วย หายากนะคะ วิทยาลัยเรียนรู้
เดี๋ยวเราจะออกไปช่วยสังคมกันนะทุกคน
ชัยโย
ให้ลุงวางฝึกเก่งๆก่อนให้ลุงวางมีความขยันมากกว่านี้ก่อน ตอนนี้ยังขยันน้อยอยู่
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่ช่วยสังคมนะ อ่า นำความรู้นี่แหละไปใช้ เรา เราเป็นผู้ช่วยช่างแล้วกันนะ
คุณก็เป็นช่างตัด ตัดระบบตีสองคำแผ่นแล้วนะคะ
เดี๋ยวกลัวไม่ทัน
เกายอกแล้ว
อ่ะ ฟื้นก็ลุยงานนะคะ ไม่หยุดเลยนะ ฝากไป เอ่อ ชมคลิปให้กับพ่อฟื้นด้วยนะคะ
โอ้มาสองเลย
ทุกคนลุงหว่างนะคะ
ยังไงแล้วมือ professional ทั้งอย่าง
นี่นะคะ ทุกคน อ่า ตั้งแต่เช้านะคะ
เก็บเครื่องมือเลยถ้าตัดสองงาน
เอ่อ โอ้เย้จะเลิกงานแล้ว รอเก็บเครื่องมือนะทุกคน นะ
ตอนนี้กันศาสตร์แล้วไงมันมันหมดกันศาสตร์แล้วเพราะว่า
อืม
คือพวกนี้
ก็ลุยงานกันตั้งแต่เช้านะ ตั้งแต่ขุด เอ่อ วางท่อนะคะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เราได้พักนะ ได้มีโอกาสได้ไปรำนะ กันทุกคนนะคะ ได้มีรายได้นะคะ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ อย่างน้อยก็มีค่าข้าวค่าขนมลูกนะคะ เพราะบางคนก็ยัง อย่างน้องฟางก็ยังสอบอยู่นะคะ น้องนาเดียอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆก็ได้รำด้วยนะคะ ได้มีเงินเก็บในช่วงปิดเทอมนะคะ พอน้องฟางก็เดี๋ยวเปิดเทอมก็ขึ้นม สี่ก็ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่ ซื้อเสื้อชุดนักเรียนอีกนะคะ ซื้อรองเท้าอีกนะคะ ก็น่าจะใช้เงินหลายพันอยู่นะคะ ก็อยากให้เขาเก็บนะ เดี๋ยวก็คุณแม่ก็จะเก็บนะ เวลาเปิดเทอมก็จะได้มีเงินซื้อเสื้อผ้า
ศอกเจ้านี่มันหลีกข้างให้เลย ป้ายข้างได้เลยศอกเจ้าเลย ดังแก๊ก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 
อุ้ยแม่
โอ้ยแตกไปแล้วเนาะโทรศัพท์เนาะ
ดูดเลย
แตกแท้
ใส่เอาหนาลงไปดาวกล่อง ขากล่องไปใช้เบิดไปแต่อันนี้
เป็นไรไหมป้า
ไม่เป็นไร เอาหน้าลงไม่ได้เอาหลังลง ตีลังกา ขนาดเงี้ยอย่างนี้ตีลังกา
เลิกงาน
ลุงหว่างระวังเด้อเลิกงานแล้วระวังเด้ออยู่ข้างหลังเจ้าอ่ะ
ทั้งปีจะละเต็มเต็มที่ใจดีเกินนี้
<laughs>
ลุงหว่างรีบลงแล้วกลัวลุงขยับมาก
อ่ะนะเราเก็บงานแล้วครับพี่น้องเก็บงานแล้ว
โคตรตกต่ำ
พันเนี่ย
มีด้วย
บ่ต้องพันใส่ล่างไปเลย
สวยมากเลยนะ
ล่างมากเต็กดำนะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ นะเหลือด้านบนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากเป็นกำลังใจกับช่างใหญ่กับคุณนายแปลงผักด้วยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะติดต่อได้ที่แอดมินหรือใครที่มีไลน์แอดก็ติดต่อมาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีวันนี้สั่งซื้อสบู่ยี่สิบก้อน นะคะในนามช่องนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดี